เอานี่พี่น้องเบิ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนสิพามาขอโชคครับ อันนี้ถุงทอง อันนี้ถุงเงินครับ นี่ตั้งแต่เอาไก่มาเลี้ยงนี่มีแต่แนวดีๆเข้ามาครับพี่น้องสำคัญคือถือเลขนะครับ ผมบ่เคยถือเลขมาเป็นสิบปีครับผมถือเลขถือบ่หลายดอกถือพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินครับ แต่ว่างวดนี้นี่มาขอโชคขอลาภกับถุงทองครับผมกับถุงเงินครับ นี่มื้ออื่นเลขออกแล้วครับพี่น้องวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม นี่ก็เขียนเลขศูนย์ถึงเลขเก้าครับ เพื่อจะให้เขาจิกมาให้ครับ ลองเบิ่งเขาสิให้โชคให้ลาภบ่นะครับเนาะถ้าให้โชคให้ลาภเดี๋ยวสิหากรงงามๆมาให้ใส่เนาะถุงทองเนาะเห็นบ่ถุงเงินอ่ะเดี๋ยวสิลองให้ถุงทองจิกเบิ่งครับเขาสิจิกให้บ่ลงมาเร็วๆๆๆจิบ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 
เอาตัวนี้
จิกกินแต่เขาพี่น้องเอาจิบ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 เอาจิบจิบจิบเอาจิกออกมาจิกออกมาจิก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 ตัวไหนตัวไหนจิกเอาเอาโดนมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะถุงถุงทองถุงเงินถุงทองอ่ะจิกเอาจิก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 ตัวนี้บ่ยอมให้โชคครับเอาขอรับตัวนี้ละตัวนี้กำลังสิให้ครับลดลงแล้วอันหนึ่งครับอู้เอาลดไปเหลือสามอันครับพี่น้องเอานี่ละแสดงว่าเขาเคลียร์อันที่เหลือลงไปครับบัดนี้เหลือสามอันพี่น้องเอาเอาต้องลุ้นเบิ่งครับเอาเย็นก่อนเย็นก่อนเหลืออยู่สามอันเด้อพี่น้องเด้อมานี่มานี่มานี่อืมอ่ะเอาพี่น้องนี่เขาเคลียร์ลงให้แล้วครับพี่น้องมันมีอยู่ประมาณเก้าอันครับเลขศูนย์ถึงเลขเก้าครับนี่เอาข้าวสารมาล่อเขาเคลียร์ลงครับเหลืออยู่สามอันพี่น้องมาลุ้นเบิ่งครับมามานี่ละมีโชคมีลาภบ่เขาให้โชคให้ลาภบ่เอาเอามาลุ้นเบิ่งครับเลขหยังครับพี่น้องเอานี่เด้อเอายังมันลักจิกหัวบ่เนี่ยเอานี่พี่น้องเบิ่งนะครับเลขหกพี่น้องเลขหกเอาเลขหกแล้วเด้อเลขหกแล้วเด้อนะเลขหกครับต่อไปพี่น้อง
ยิ้มหัว
ต่อไปพี่น้องเลขสามพี่น้องเลขสามเอาเอาสามแล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวแต่ความเสือนะครับเด้อไปสิหาว่าบ่จูมาตัวเด้อครับเด้อเจ็ดครับผมเอานี่สรุปแล้วคือได้เลขหกนี่ครับ หกสามเจ็ดครับผมเออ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  เอออู้จิกหูละบัดเอาเอาบัดนี้เอา อึดเนาะเรียนดิบัดนี้ เอาพี่น้องเอานี่แหละครับ ลองเอาไปลุ้นนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเขาให้โชคให้ลาภครับผม เนาะก็อย่าซื้อหลายครับผมบ่ต้องหวัง บ่ต้องหวังหยังหลายครับผมนี่ล่ะหวังพอได้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำเขาครับเพื่อเขาให้โชคให้ลาภอีหลีครับ หกสามเจ็ดครับพี่น้องเอา ไปนอนบัดนี้ มา
เขาก่อน
อืมโอ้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 
ลง
ปีกล้นเบิดอ่ะอ่ะเอามานอนมานอน อ่ะเฮ็ดเขาแห้งบ่ได้ครับเขาก็สิดิ้นจังซี่ล่ะ มานี่มา อ่าตัวนี้จับได้อ่ะ อ่ะนอนลงนอนลง อ่ะ เอามื้ออื่นเลขออกเด้อถ้าถือเลขสิซื้อกรงให้งามๆ เอาแต่ว่าตอนนี้นอนกรงเก่าไปก่อน อ่ะ โอเคครับพี่น้อง มื้ออื่นยังมาลุ้นกันไหมครับ อ่ะก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับพี่น้องเพื่อมัน มีโชคมีลาภนำเขาเพื่อเขาให้โชคให้ลาภนำครับอ่ะเอาไว้นี่ล่ะเทิงนี่ ไป